ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังเลิกงานยามเย็นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มากินข้าวกับแม่ขุนเดชคือเก่าค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ได้ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นสู่กินค่ะแล้วก็สิมาคุยกัน
เอา
มีเรื่องมาเว้าเล็กเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันนี้อีหยังเยกนี่ได้อีหยังมานี่
ปืนสีดน้ำไข่ต้ม
ป๊าดปืนสีดน้ำ มาหวัดดีครับก่อนเร็วลูกมาหวัดดีครับก่อนเร็ว โอ้ยไหนให้ป้ารักดูสิ นะให้ป้ารักดูหน่อยมันเป็นอะไรเนี่ย เอาไปเขียนเหรอเป็นปากกาเหรอให้ป้ารักดูหน่อย โอ้ใครซื้อให้
Mama.
ไหนไม่ให้พี่ๆเขาดูสิเนี่ย ได้อะไรมาโอ้ ได้ปืนสีดน้ำมาเอามาอ่างป่า
Und du weißt ja was?
อะไรลูก
Was kaputt machen.
ดอกอันดอกจิก
ลวกดอกจิกก็มีได้ค่ะพี่น้องดอกจิกบ้านเฮานะ
Mal gucken.
ภาษากลางก็เอิ้นดอกอีหยังบ่นี่ ไปฉีดไปเล่นอยู่โน่นไป
ดอกจิกกินก็ตำบักฮุงว่าซั่น โอ้ยแต่มัน ยาวเนาะข้าวปุ้นนี่ก็ได้ ได้ข้าวปุ้นลวกดอกจิกต้มไข่ทอดไก่ค่ะมีแต่แนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ป๊าดน้ำลายไหล ตำบักหุ่งแซ่บฮะ เผ็ด ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแซ่บ
Ich hab
น่าพามากินของกัน
einen neuen Ball.
สิมาโยนใส่ป่าให้หยังลูก
คุณไปเล่นดีๆไปเห็นไหมกิน ข้าว
Hey, also Baby.
มาพี่น้องกินข้าว
Mama, Mami, ist das scharf?
เบื่อ ถามว่าเผ็ดบ่ชิมดูไหม
Ist das?
บอกพี่ชิมดูหน่อย
Was du essen?
ฮะ
Was du essen?
แม่ชิมก่อนขนมจีน
ทอดไข่เอ้ยทอดไก่ค่ะ
ที่สองขาผู้ละขา
ผู้ละตอน
อ้าวโยนใส่ป้ารักทำไม คุณ ไปเร็ว
Oh, Spaghetti nervt.
มึงมากวนให้หยังอยู่เนี่ย
Ich mach Waschbecken.
ตอนมึงปากันกับผัวมึงจะจ่ายเงินให้เขาเลยบ่ เพราะมียายหนึ่งเขียนมาถามว่าอัน นั้น เป็นอันไปได้อยู่บอกว่าอัน ยามเขาปากันกับผู้ชายฝรั่งนี่เขาต้องจ่ายเงินให้เขาอะนะ เขาถามมา มึงได้จ่ายบ่ <laughs> ปากันกับผัวจ่ายเงินให้ผัวเสยพี่น้อง
ค่ะเป็นไปได้ที่แบบว่าผู้หญิงไทยที่เพิ่นแต่งงานกับคนเยอรมันเนี่ย เอาตัวข่อยเป็นหลักเนาะ คันปากันกับผัวก็ต้องมาจ่ายเงินให้ผัวค่ะ
Autosgelber. Autosbelgott.
อือฮึได้หยังมาลูก เพราะว่าหยังติพี่น้อง เพราะว่า
อย่าเสียงดัง
แฟ
Mama.
นข่อยแล้วตกงาน แล้วที่นี่ตอนนั้นน่ะ
Auto.
ข่อยเปิดร้านนวดเนาะ เฮาก็มีรายได้เฮามีงานมีการทำจั่งซี้นะ
Auto. Auto.
บัดนี้ทางการเขาก็เห็นแล้วว่า
Auto.
ผัวเฮานี่มันสิบ่มีปัญญาที่จะกลับไปเฮ็ดงานแล้วมีรายได้
คุณนั้นแบบ
ทำรายมีเงินเดือนมีหยังกลับขึ้นมาคือเก่า
ไม่ตัดให้ตัดแล้วมันพังไป
เฮานี่ต้องแบ่งภาระจากหลวงค่ะ ว่าง่ายๆแต่คันเกิดว่าผู้ใดผู้หนึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวมันพัง ไปเล่นดีๆลองแม่ลองทำธุระอยู่
คันสมมุติว่าแม่ ผัวแฟนเก่าเนี่ยเลามีการมีงานเฮ็ด มีหน้าที่การงานดี เงินเดือนเลาหลายกว่าข้อยจั่งซี้ เลาก็ต้องดูแลข้อย คันเลิกกันไปแล้วเลาก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ข้อยกับลูกค่ะ
ไม่ทำเสียงดัง
แต่ในกรณีที่แบบว่าเมียเป็นผู้เฮ็ดงาน
พูดดีๆเอากลับไปไว้นี่
ผัวบ่ได้เฮ็ดงาน ผัวบ่มีรายได้ คันในกรณีนี้ข้อยต้องเป็นผู้จ่ายให้ผัวค่ะ อันนี้เป็นไปได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดมีรายได้หลายกว่ากันเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่หลายๆคนยังบ่ทันได้รู้ค่ะ พอดีมีคนสอบถามเข้ามาเนาะค่ะว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่คันแต่งงานกับฝรั่งแล้วเนี่ยเป็นเมียฝรั่งจั่งซั้นจั่งซี้มีลูกมีเต้านำกันเลิกกันไปเราต้องเป็นคนจ่ายเงินให้ผัวเรา เป็นไปได้ค่ะ
จ่ายยามใด
หือ
หมายถึงว่าจ่ายตอนนี้หรือว่าจ่ายยามไหน
ในเคสของแม่มาลอนนี่ต้องจ่ายให้แฟนเก่านี่ตอนที่เพิ่นเกษียณอายุแล้วค่ะ หมายถึงว่าจนเรนเทอร์แล้วอะจั่งสิได้ไปจ่ายให้เลา
หมายถึงว่าตอนมันเฒ่าแล้ว
อืม
อายุจนกินเงินบำนาญแล้วนะ
อืม กินเงินมันบำนาญก็67ปีค่ะอยู่นี่ บ่60คือบ้านเราเดะบ้านเรา60อยู่พี้67ปีค่ะจั่งสิเกษียณอายุการทำงานแล้วได้กินเงินบำนาญค่ะ
จ่ายให้เดือนเจ้าบาท
<laughs> อัน จ่ายให้เดือนจักบาท ก็บ่ได้จ่ายหลายเดะล่ะเพราะว่าเขาคำนวณออกมาแล้วเรามีรายได้จั่งเท่านั้นเท่านี้ข้อยบ่ได้จ่ายมันหลายดอกค่ะพี่น้องข้อยได้จ่ายให้เลาเดือนละ40ยูโร
40 ยูโรก็
อืม
เดือนละ พัน 1,200
อืม
1,300 บาท
คันเกิดว่ารายได้ข้อยมันหลายกว่านั้นน่ะข้อยก็ต้องเสียหลายตามรายได้ที่ข้อยมีค่ะ
อืม
แต่ในสถานการณ์ตอนนั้นคือว่าเรารายได้เรามีส่ำนั้นเขาก็จะคิดจากรายได้ที่เรา ตอนสถานการณ์ปัจจุบันตอนนั้นตอนที่เราเลิกกันว่า เราเงินเดือนเท่าใดเรามีเงินเรามีรายรับอิหยังเท่าใดเท่าใดจั่งซี้นะค่ะพอหลังจากหั้นแล้วคันข้อยไปเฮ็ดงานข้อยมีเงินเดือนดีอิหยังจั่งซี้มีเงินมีทองขึ้นมาจั่งซี้ หลวงเขาก็บ่ได้มา ขูดรีดหม้องนี้ไปเดะค่ะ
อ๋อเพียงแต่ว่า ตายตัว
อืม
เดือนละ40 ยูโร
อืม
จบ
อืม
ต่อให้แบบว่าหลัง
Dabei.
จากนั้นเขาสิรวยหรือสิจนก็บ่เกี่ยว
อืม
Dabei.
ก็ต้องจ่ายคือเก่า
Dabei.
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อยเลี้ยงลูกนำบ่ ถ้าข้อยบ่เลี้ยงลูกนี่ข้อยต้องจ่ายหลายกว่านั้น คันเกิดว่าลูกข้อยสองคนนี่ ที่เป็นที่ได้กับแฟนเก่าเนี่ยลูกนี่พ่อเป็นคนเลี้ยงดู ข้อยต้องจ่ายค่าหัวให้ลูกค่าเลี้ยงดูลูกค่าเลี้ยงดูผัวอีกนำเพราะว่าผัวไปเฮ็ดงานบ่ได้เราต้องเบิ่งลูกจั่งซี้นะค่ะ
ค่าเลี้ยงดู
ถ้าข้อยจ่ายบ่ได้ หลวงเขาสิจ่ายแทนข้อย จนกว่าข้อยสิมีความสามารถแบบว่าข้อยไปทำงานเงินเดือน เลี้ยงตัวเจ้าของได้เงินเดือนเหลือเกินแล้วจั่งซี้นะ มันสิมีเกณฑ์ของเพิ่นอยู่ว่าเงินเดือนเท่าใดขึ้นไปเพิ่นจั่งสิมาหักเอาเงินเรานี่ไปให้ จ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกเราให้ผัวเราศาลสิเป็นคนสั่ง ตอนมื้อที่อัน
ไปเซ็นใบหย่า
เซ็นใบหย่าค่ะเซ็นใบหย่านี่ก็บ่ได้เซ็นง่ายๆเดะค่ะพี่น้อง สมมุติว่าเจ้าสิปะกันกับเมียเจ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยสิปะกันกับเมียเจ้ากับผัวเจ้าเนี่ย เจ้าต้องแยกกันอยู่เป็นปีซะก่อนเดะค่ะ1ปีเต็มซะก่อนเจ้าจั่งสามารถที่จะไปยื่นเรื่องว่าตุข้อยสิปะกัน คันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคัดค้านหรือว่าบ่ยินยอมจั่งซี้ อัน ก็ปะบ่ได้ค่ะ
ก็ฟ้องศาลกันไป
ฟ้องกันหลบไปหลบมาจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง <coughs> มันก็ยากอยู่ค่ะตอนแต่งก็ยากตอนปะก็ยากค่ะค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนสมรสในการ เซ็นใบหย่าต้องขึ้นศาลค่ะบ่แม่นว่าไปเซ็นอำเภอแล้วแล้วคือบ้านเราเดะ
ถึงว่าหย่ากันปกติก็ต้องขึ้นศาล
แม่นถึงสิหย่ากันปกติก็ต้องไปขึ้นศาลค่ะ
มันว่าไปเซ็นหย่าละลายต่อหน้านายอำเภอบ่แม่นต้องขึ้นศาล เพราะว่ามื้อนั้นเขาต้องชี้แจงค่าใช้จ่ายทั้งเบิดน่ะเนาะ ว่าไผจ่ายไผ
ค่าหย่าประมาณ ค่าหย่า ค่าทนายค่าล่ามเบิด6,000ยูโรค่ะ จั่งว่าคนอยู่นี่เขาบ่อยากแต่งงานกันง่ายๆคันเขาบ่จริง
แต่ว่า
บ่แน่ใจอีหลี
6,000 นี่ไผจ่าย
แบ่งกันจ่าย
แต่ว่าสู้ได้จ่ายเองบ่หรือว่าหลวงจ่ายให้
ของแม่มาลอนบ่ได้จ่ายเองเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นคือแบบว่ารายได้น้อยค่ะ ผัวก็กินเงินตกงานนำเลยบ่ได้จ่ายเอาเองหลวงเป็นคนรับผิดชอบให้ค่ะ
แต่ปกติเขาต้องจ่ายเอาเอง
คันปกติในเคสปกตินี่บ่ได้กินเงินตกงานจั่งซี้หมู่เจ้าต้องจอกออกเอาเองเบิดค่ะ
จ่าย ความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง
จั่งว่าคนอยู่นี่คันเขาเจ้าบ่อยู่นำกันซะก่อนจนว่ามั่นใจแล้วเขาเจ้าจั่งจดทะเบียนสมรสเดะค่ะห่าลางคนก็บ่จด เพราะว่ามันก็ตอนจดทะเบียนสมรสก็เสียเงินหลาย ตอนปะก็เสียเงินหลายค่ะยากขนาดค่ะพี่น้องยุ่งยากขนาด เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีเป็นคำถามอิหยังก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก่อนสิหย่ากันอีหลีบ่แม่นเจ้าว่าไปแจ้งหลวงว่าซุข้อยสิปะกันเด้อ บ่ได้เดะค่ะ เจ้าต้องไปหาทนายแจ้งทนายไว้ว่าซุข้อยแจ้งกับทนายเราไว้ว่า เราสิแยกกันอยู่
หรือว่ามีหลักฐานว่าแยกกันอยู่
มีหลักฐานชัดเจนว่าหมู่เจ้าแยกกันอยู่
1 ปี
1 ปีเต็มซะก่อนจั่งสิไปยื่นเรื่องขอหย่าได้ค่ะ
พอลางคนก็บ่ได้ไปแจ้งทนายจะมี พยานหลักฐานว่าแยกกันอยู่อะ บ่ได้
แยกกันอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างแยกจะอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ได้ค่ะแต่ว่า ครัวก็ต้องแยกกันถ้วยโถโอชามก็ต้องแยกออกจากกันใช้คนละอันบ่ได้ใช้นำกัน อยู่บ้านหลังเดียวกันได้แต่ว่าแยกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะของไผของมันอีหลีบ่ได้มาใช้ร่วมกัน
แต่ถ้าเอาจริงๆมันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นดอกพี่น้องแต่เราต้องบอกเขาว่าเราแยกกัน แนวนั้น อีหลีไผสิมาแยกครัวได้สองครัวเนาะคันอยู่ห้อง
ถ้วยจานนำก่อนจั่งซี้นะต้องแยกชัดเจน ก็เป็นเคสอันเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ
ลางคนมันก็สิแบบมีรายละเอียดยิบย่อยไปอีกพี่น้องแต่ละคู่แต่ละคนมันก็บ่ สิเหมือนกันซะทุกอย่าง100%เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเมืองนำเดะ เขตที่อยู่อีกพี่น้อง
เขตเมืองที่อยู่นำค่ะแล้วว่าจนกฎหมายแต่ละหม้องเขาบ่คือกันปานใด อยู่ประเทศเยอรมันก็เดียวกันก็จริงอยู่
คือกันอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดคือกันเบิดน่ะเนาะ หวน ทำอะไร คือจัง เขาจำวีซ่า ลงเมืองให้ปีเดียว ลงเมืองให้3 ปี
แม่นอยู่ค่ะ แต่ละเขตแต่ละเมืองกฎหมายก็สิแตกต่างกันไปจักหน่อยเด้อค่ะหม้องนี้ อาจสิบ่เป๊ะๆคือจั่งแม่มาลอนเว้าก็ได้ เพราะว่ายกตัวอย่างคือจั่ง การสแตมป์วีซ่าในเมืองที่ข้อยอยู่ทางมานไฮม์ทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เขตเนี่ย
ก็บ่แม่นแฟรงก็บ่ฮู้บ่แน่ใจแฟรงก์เฟิร์ตเอาเป็นว่ายืนยันมันห้าม
มานไฮม์ค่ะ บาเดนเวือร์เดนแบร์ก เขตเมืองเพิ่นให้เว้าง่ายๆก็คือจังหวัด
บาเดนแบร์กมันก็เป็นเขตมันก็มีหลายจังหวัด
หลายเขตเข้าไปอีกเนาะแล้วแต่เขตแล้วแต่เมืองค่ะ เมืองทุกข่อย
เอาเป็นว่าจังหวัดเมืองเดียว
จังมานไฮม์
เมืองตัวข่อยอยู่นี่มันห้ามเพราะว่าฮอกเกินห้ามไอ้รัฐอยู่ได้ปีเดียว
อืม
ก็ติดกันแต่ว่า นี่เอาเป็นว่ามันห้าม
ได้3 ปีค่ะ
รอบแรก3 ปี
รอบแรก3
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่ว่าวีซ่าพาสปอร์ตนะพาสปอร์ตเฮาสิเบิดอายุยามใดถ้าเกิดว่าพาสปอร์ตเฮาเหลืออีกอยู่6 เดือนสิเบิด เขาก็สิสแตมป์ให้แค่6ขอโทษจ้ะเขาก็สิสแตมป์ให้แค่6 เดือน หลังจากนั้นพอเขาไปต่อกล่องมันกระเทือน หลังจากนั้นพอเขาได้ ถ้าเขาไปขอเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่อยู่สถานทูตไทยอยู่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วจั่งซี้ เขาก็จั่งมาขอสแตมป์วีซ่ารอบต่อไปจ้ะเขาก็สิให้เรา3 ปี ว่ากันไปแล้วแต่เขต บางคนก็สิว่าเอ้าข้อยคือได้6 เดือน มันก็เป็นญ้อนว่าพาสปอร์ตเจ้าใกล้สิเบิดอายุหรือบ่ประมาณนั้นนะ ถ้าไปต่อวีซ่าเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ก็ ล่วงหน้า3 เดือนจะดีสุดจ้ะ
บัดเกี่ยวกับโอ้ยมันสะเทือนเนาะเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านี่เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าแม่มาลอนสิมาเว้าเจาะจงให้ฟังเข้าไปอีก
อันนี้คร่าวๆ
เว้ารายละเอียดให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะ
กินข้าวกินข้าว
เอากินข้าวพี่น้องแซ่บๆนัวๆซะก่อน บ่เคร่งเครียดค่ะ
เอาก็หยิบหลายค่ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บเผ็ดสุดยอดเลย
หืม จ้า คุณถือเทศว่างั้น ดื้อ
ตำบักหุ่งใส่อีปูคัก คันกินตำบักหุ่งเนี่ย <coughs> บ่เอามือกินมันบ่แซ่บเดะ กินใส่ส้อมบ่แซ่บว่ะ ผักปังบ่
ดอกจิก
<laughs> พักปัง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันตำบักหุ่งอยู่เยอรมันแซ่บ
โอ้ย
หนูข่อยก็จั่งซี้ล่ะเรือนอยู่ใกล้กัน เลิกการเลิกงานแล้วก็มาโฮมกันค่ะยามมื้อแลงมีเวลาก็มาหากันมานั่งคุยกัน
Mama,
มากินข้าวกินน้ำนำกัน
ฝนเป็นตะตก
มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะมื้อนี้ฝนตก
Mama will Bonbon im Tee.
โอ้ยเผ็ด
เอาน้ำเถอะเอาน้ำหน่อยนะ
Das da.
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เทใส่พอแล้ว เออ
Mama, der Stromheim.
หืม
Stromheim. Glas.
หลอดดูด
Blatut.
<laughs> มันซ้ำมาแก่มันอยากได้หลอดดูดเว้าไทยเขาเรียกอะไรนะลูก
Latut.
หลอดดูดโอ้ยเก่งเก่งเก่งวันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมหืม
Blau. Schmeckt gut.
คาบที่เท่าใดวะคาบแรกอยู่มัน
อืม
อิหยัง
อืมอืมอ๋อคุณ
Ich hab Blasen.
อ๋อพี่น้อง
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้พอซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อหน้าจังมาเว้านัวหัวม่วนกันใหม่มื้อนี้ก็ขอกินตำบักหุ่งแซ่บๆอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ